สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับผมเช่นเคยนะลุงดิ่งเพชรยนต์นะครับ วันนี้รวมมาให้เลยนะฮะ New ยาริส หนึ่งจุดสอง Sport นะฮะรถปี สองพันยี่สิบสาม ทั้ง สี่ สีนะครับ และเลขไมล์หลักหมื่นเท่านั้นนะ ไม่ใช่ แปดเก้าหมื่นเลยนะฮะหมื่นสองหมื่นสามหมื่นนะครับ ประมาณนี้เลยนะ และยังเหลือ warranty เนี่ย ยังเหลือ warranty ที่ศูนย์โตโยต้าเนี่ยเกือบ สอง ปีทุกคันเลยนะครับนะ ใครสนใจนะครับ ดูคลิปนี้ให้จบนะฮะ เพราะว่าคลิปนี้เนี่ยผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ เจ็ดพันเจ็ดร้อย เจ็ดพันแปดร้อย เจ็ดพันเก้าร้อย แปดพัน นะครับ อยู่ประมาณนี้เลย rate ฟรีดาวน์นะ ใครสนใจสีไหนนะครับ ทักทายมาด่วนได้เลยที่ ศูนย์ เก้า เก้า สอง หก ศูนย์ สอง สี่ สี่ สาม เลือกได้เลยนะครับ เพราะว่า ได้โครงสร้างเดิม body เดิมนะครับเหลี่ยมสีสันตัวรถนอกจากจะบางเดิมแล้ว รถเข้าเช็คระยะ service ศูนย์ตลอดนะครับ ใครสนใจเป็นคันไหนทักทายมาได้เลยนะ มาเริ่มกันที่สีดำนะนี่ฮะเป็นโฉมหน้า new นะครับ ได้โครงสร้างเดิมหน้าเดิมท้ายเดิมทุกคันแน่นอนนะการันตีเลยนะฮะนะครับ สีดำนะเป็นรถปี สองพันยี่สิบสาม นะฮะเลขไมล์คันนี้ ห้าพัน โลครับลูกค้านะ เลขไมล์เขา ห้าพันหกสิบแปด กิโลนะฮะจดทะเบียนไปเมื่อ ยี่สิบสอง มิถุนายน หกหก นะครับ ยังเหลือ warranty ที่ศูนย์ โตโยต้าเนี่ยนะครับ เกือบ สอง ปีเลยนะ นะฮะปีกว่านะฮะโครงสร้างเดิม body เดิมเหลี่ยมสีสันตัวรถบางเดิมรอบคันเลยนะคันนี้เลขไมล์น้อยสุดนะฮะห้าพันนะรถไม่เคยตีลังกาพลิกคว่ำนะฮะกระจกแท้เดิมรอบคันทุกคันนะครับรอบบานทุกคันนะฮะเนี่ยฮะคันนี้สนนราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคันนี้เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน บาทนะฮะนะครับใครสนใจก็ทักทายแคปหน้าจอทักมาได้เลยที่ ศูนย์ เก้า เก้า สอง หก ศูนย์ สอง สี่ สี่ สาม อ่ะมาที่คันทะเบียนถัดไปนะคันนี้เนี่ยเดี๋ยวทะเบียนต้องเปลี่ยนเป็นกรุงเทพนะฮะนะคันนี้ก็เป็นรถปี สองพันยี่สิบสาม นะฮะนะเป็นตัว หนึ่งจุดสอง Smart นะคันนี้เลขไมล์ สองหมื่นแปดพัน โล จดทะเบียนเมื่อ ยี่สิบแปด เมษายน หกหก นะยังเหลือ warranty อีกร่วม สอง ปีเช่นเดียวกันนะฮะคันนี้สนนราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเช่นเดียวกันนะฮะได้โครงสร้างเดิมสวยๆนะรถเข้าเช็คระยะรถมือเดียวทั้งนั้นนะครับนะทั้งสี่คันนี้นะครับเข้ามาเนี่ยโอ้โหรอบนี้ผมบอกเลยเลยว่าเนียนกริบนะฮะคันนี้นะคันถัดไป สิบเก้า กันยาจดทะเบียน สิบเก้า กันยา หกหก นะฮะรถเลขไมล์ สามหมื่นเจ็ดร้อย โลนะฮะคันนี้ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะก็จะผ่อนถูกลงมานะฮะอยู่ประมาณ เจ็ดพัน ปลายๆนะ เจ็ดพันแปดร้อย เจ็ดพันเก้าร้อย นะครับนี่ฮะแคปเลขทะเบียนทักมาได้เลยนะครับนะอามาดูกันที่คันสุดท้ายนะฮะคันนี้ได้เป็นสีแดงนะฮะโอ้โหสีเงาเงาฉ่ำๆเลยนะนะครับ คันนี้จดทะเบียนไปเมื่อ ยี่สิบสี่ มกราคม หกเจ็ด ครับลูกค้านะฮะ โอ้โหใช้งานน้อยจริงๆนะฮะคันนี้เลขไมล์ หนึ่งหมื่นแปดพัน โลนะฮะ เลขไมล์ หนึ่งหมื่นแปดพัน โลนะ สนนราคา สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทคันนี้จะผ่อนถูกกว่าเพื่อนนะคันนี้ จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพันเจ็ดร้อย นะครับ เจ็ดพันหกร้อย เจ็ดพันเจ็ดร้อย นะได้โครงสร้างเดิม body เดิมเหลี่ยมสีสันตัวรถบางเดิมทุกคันเลยพี่ผมบอกได้เลยนะฮะมาเนี่ยยังกับโชว์รูมป้ายแดงเลยนะนะฮะออกมาเนี่ยเนี่ยฮะมีคน run เครื่อง run-in ให้เสร็จสรรพเนาะเลขไมล์ห้าพัน หมื่นแปด สามหมื่น สองหมื่นแปด นะฮะ สวยกริบนะฮะไม่มีริ้วรอยเลยนะไม่นอกจากจะว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำแล้วเนี่ยไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มด้วยนะฮะสภาพสวยบางเดิมทุกคันนะอ่ะภายในเดี๋ยวให้ดูหน่อยดีกว่าเนาะสภาพตัวรถด้านในเป็นอะไรยังไงนะฮะ นี่ภายในได้เป็นเบาะหนังนะนะครับเบาะฟูๆตึงๆนะครับเป็น smart keyless นะฮะเป็น push start นะกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะฮะ ไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี มีมาให้นะฮะนี่ฮะมี auto off มาให้เสร็จสรรพมีตัว traction control กันลื่นไถลนะฮะพวงมาลัยหุ้มหนังนะฮะเป็น multifunction นะครับจอ touch screen นะฮะมีกล้องถอยเนาะแอร์ออโต้เกียร์ออโต้นะครับโอ้โหสภาพสวยบางเดิมกริบๆเลยนะฮะ นี่ฮะใครหารถไว้ใช้นะผมบอกได้เลยคุ้มค่าคุ้มราคาเพราะว่าราคาเนี่ยหล่นไปจากป้ายแดงเนี่ยนะ เอ่อแสนกว่าเลยนะนะครับคุ้มค่าแน่นอนนะฮะ รถยังเหลือ warranty ที่ศูนย์โตโยต้านะฮะเข้าโตโยต้าได้ทุกคันเลยนะเข้าศูนย์ได้เลยเคลมได้เลยนะนะฮะสภาพโครงสร้างบางเดิมนี่สีเทาก็สีเทาดำเนี่ยสวยนะนะฮะสีแดงก็สวยนะฮะฉ่ำเลยผมบอกเลยนะรถใหม่เนาะนะครับเหมือนมีคน run-in ให้ลูกค้าแล้วราคาหายถูกไปกว่าป้ายแดงเนี่ย แสนกว่านะครับ สวยคุ้มค่าแน่นอนนะฮะโอ้โหนี่ เนี่ยฮะ สวยบางเดิมกริบๆเลยนะครับอ่ะมา ใครสนใจคันไหนนะครับทักหาผมด่วนได้เลยนะครับที่ศูนย์ เก้า เก้า สอง หก ศูนย์ สอง สี่ สี่ สามนะเบอร์นี้สามารถ add ไลน์นะฮะ add ไลน์ได้นะอยากให้โทรหรือ add ไลน์ดีกว่าเนาะผมผมจะตอบได้เร็วกว่านะเพราะน้องที่ร้านเนี่ย รวมๆสี่สิบคนนะขายออนไลน์ทุกคนนะฮะบางทีผม เอ่อรับไม่ทันนะคนอื่นจองตัดหน้านะฮะรถมันมีคันเดียวเนาะมันไม่ได้ว่ามีสีขาวสามคันเลขไมล์เท่านี้ราคาเท่ากันสีดำสามคันไม่มีนะมันมีอย่างละคันนะฮะ เอ่อคันอื่นก็มีไหมมีนะอาจจะเป็นปี ยี่สิบสองนะฮะปีหรือกว่าหรือไม่เยอะกว่าเนี่ยไม่แปดหมื่นอย่างเงี้ยนะฮะราคาถูกกว่าก็ถ้าถ้ายังไงก็ทักมาก่อนแล้วกันนะฮะก็จะพยายามหาให้เนาะเผื่อมีรถคันไหนมาทดแทนได้นะครับแต่อยากให้ได้รถดีๆอย่างเงี้ยไปไว้ใช้นะราคาคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะฮะโปรโมชั่นออกรถภายในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยรับอัตราดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะครับนะดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นเพียงแค่ สองจุดห้าเก้า นะฮะสูงสุด สี่จุดเจ็ดเก้า นะนะครับถ้าไม่ได้ top grade top dealer นะฮะเหมือนเพชรยนต์เนี่ยไม่ได้ดอกเบี้ยพิเศษอย่างนี้ง่ายๆนะนะฮะเพราะว่าเราคว้าเนี่ยคว้ารางวัลที่หนึ่งนะฮะของค่ายสีส้มเนี่ยนะครับมาถึงสองรางวัลนะฮะแข่งกันทั่วประเทศนะ สามพัน กว่า dealer นะฮะเพชรยนต์ได้ที่หนึ่งมาสองรางวัลนะครับนะเป็น อะไรที่ใครๆก็อยากได้นะเพราะว่าจะได้สิทธิพิเศษจากไฟแนนซ์ด้วยนะเราก็มาเสนอเนี่ยให้ให้ลูกค้าเราต่อเนาะนะครับโอเคก่อนจากกันยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe นะฮะเป็นกำลังใจแล้วเป็นการแจ้งเตือนลูกค้าไปในตัวด้วยเนาะเผื่อผมลงคลิปใหม่นะเด้งเตือนไปที่หน้าจอโทรศัพท์มีคันไหนถูกตาต้องใจจะได้ทักทายเข้ามาพูดคุยสอบถามกันนะครับออกได้ทุกอาชีพทั่วไทยนะออกง่ายๆนะฮะยังไงก็ทักทายเข้ามาสอบถามกันก่อนนะครับโอเคขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ